เดี๋ยว
เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โห
น่ารักมาก
อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวมันคืนเดือนแดงอาราอาแรมอยู่บนฟลอร์เต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าต้องมาเป็นสาวรำวง นางตีคิ้วกองรอบัตรของจากชายปากพูดจาของอย่ามากลำกลายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาเห็นใจเถิดนะคู่ค่าเต้นรำวง เออ มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่มาเป็นสาวรำวงจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที
จำคอมเมนต์เมื่อวานครูรักได้เปล่า ให้ใส่ลูกอะไรเข้าไปอีก
กา
ค่ะท่า
ตอนนี้ก็ยังดูเป็นคุณหนูอยู่ดีอะครูว่าสำหรับครูก็ยังดูแบบ มันเลยมันเลยทำให้เหมือนโน้ตที่ออกมาเสียงที่มันออกมามันเลย
สวยกลม
สวยกลมเออไปหน่อย
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เมาส์ คืออย่างงี้
เหมือนแบบ อายุสิบห้ามาเป็นสาวรำวง
ท่าหนู
ใส่กระโปรงกระโปรงกระโปรง
กระโปรง
ทำ
วับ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 
ไม่หรือว่าน้องไม่กล้าอาจจะไม่กล้า
มันต้อง
หรือเปล่า
มันต้องอย่างเงี้ย
คือคือถ้าเสียงมาถ้าเสียงมา
เออดีดดิ้น
ดีด
แบบครูโก้แบบ
มันต้องดีดดิ้น
ต้องดีดดิ้นเอง
อ่ะไหนลองเต้นสิ
เอาเองเอาเองเอาเอง
ไหนลองเต้นสิ
ไม่แต่ว่าที่ว่าไม่ได้ว่าว่าไม่ดีนะลูกของหนูมันดีแต่ครูอยากให้มันแบบ
อยากให้เยอะอยากให้แบบ
มาอีก
เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานเนี้ยมันก็ดีไม่ใช่มันไม่ดี
ดีแต่ขออีกเอามา
อ่ะเราเอาท่าไปแล้วเสียงมันจะมันอาจจะตามมา
โอเคค่ะ
ไอไม่ร้องเดี๋ยวซันนี่มาร้องนะบอกว่าเอาใหญ่เลยนะ
ไม่ไม่นั่นก็เคเดี๋ยวเคจะ
โคแทนแทน
ตอนนี้เริ่มได้ทุกอย่าง
เชียร์มวยเชียร์มวย
อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไปสลัว หัวมันขึ้นเดือนแรมอาราอาแรมอยู่บนฟลอร์เต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าต้องมาเป็นสาวรำวงนางปีคิ้วโกงรอบัดพบจากชายปากพูดจาคอยอย่ามากลำกลายนิดเดียวพอได้อย่ามักไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาเห็นใจเถิดนะคู่ค่าเต้นรำวง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่ายายเจ้าใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที
เฮ้ย เฮ้ย เยอะเยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กฐินผ้าป่าทางงานวัดงานยง มาแอวมาห้อมมาเต้นฟ้อนรำวง หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาคงนวลอนงลำซารำวงตาบึงโฮจนเหนื่อยหนี แต่งสีสันชีวิตชีวะคนบ้านใครชาวนาชาวไร่เป็นสุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุณโนไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามเมื่อฟ้าราตรี เปลี่ยนเวียนไปรักน้ำใจไมตรีเออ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  แล้วใครที่เมื่อคราวโบกมืออำลา
เอาเอาเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยจบไม่จบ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 ไม่จบคนมีแผลหรืออะไร
ยังไง เออ
จบไม่ตก
จบ
นี่เดี๋ยวมันจะมีช่วง
จบไม่ลง
เห็นไหมมันจะมีช่วงที่หนูแบบว่าบ้านๆอ่ะแล้วเสียงมันบ้านตาม
เออแล้วเสียได้มาก
เอาเสียงอย่างนั้น
เออ
ถ้าหนูท่าบ้านก็ต้องบ้านตามเสียงแต่เมื่อถ้าเกิดอันไหนจะเซ็กซี่ก็เออไป
ค่ะ แต่อันนี้ อันนี้วางเสียงดีขึ้นนะแบบมันต้องบ้านอย่างเงี้ยเหรอลูก
ดีนะ อย่างนี้แหละลูกเพราะว่าคนจะมองแล้วเฮ้ยไอ้ทำได้ไงอ่ะเออมันดูแตกต่างไปเลยอย่างเงี้ยชอบชอบ
เออ
เหนื่อยไหม
ไอซ์
เหนื่อยค่ะ
มามา
เหนื่อยแล้ว
ต้องให้ครูยืนด้วย
เพราะว่าปกติปกติเวลาเราซ้อมซ้อม blocking ซ้อม dance เราก็จะอยู่ใน pattern ลักษณะแบบนี้ตลอด
แล้วเสียงมันก็เลยจะเป็นหวานๆแต่เมื่อกี้
แต่เมื่อกี้เลิศนะพอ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 โจ๊กแล้วมันเสียงมาเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยว
อ๋อ
ไอ้เมื่อกี้ที่หนูเออเออคือ
ตรงนี้
อันนั้นแหละ
หนูเหนื่อยค่ะ
รู้แล้ว เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวครูจะให้คอรัสช่วยร้อง
เหนื่อย ก็โอเค
ค่ะ
ทั้งหมดเลย
เออ
นะแล้วเดี๋ยวไอซ์ก็แบบ
เออ
อะไรอย่างนี้ไป
อย่างนั้นถ้าอย่างนั้นไปไอซ์ต้องไม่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 สวยเลยนะไอซ์ต้องแบบเฮ้เด้อเด้อเฮ้
ต้องต้อง
เออนึกออกป่ะถ้าถ้าตรง
อะไรอย่างงี้ไปเลยแบบ
ใช่
นี้มีคอรัสมาเนี่ยหนูต้อง
ไอซ์ต้องเต็มเลย ต้องแบบ
อะไรแล้วก็เก็บแบบ จากคืนนี้คงเออ
มอยอดองเหมือนครูรัก
ใช่
เออมาเราครูล็อกอะ
คืนเนี่ย
ไม่ไม่อย่างนั้นมันจะเหมือนกับว่าโอ๊ย
ครูรักเมื่อคืนอะ
ไม่งั้นมันจะเหมือนแบบหมดแรงเข้าใจป่ะเออ
คอรัสบ้าไปฝ่ายเดียวแล้วเราเรากลายเป็นรู้เลยว่าเราหมดแรงอ่ะ
เอออย่างนั้นเราต้องเต็ม
โอเค
โอเคค่ะ
การแสดงเต็ม
ตามนี้นะตั้งแต่ท้องฟ้านะลูกเพราะฉะนั้นแบบมาเลยแบบ
ดี
ตรงที่บอกว่า จึงปล่อยลูกสาวที่
โน้ตนั้น
โน้ตเนี่ย
จึงปล่อยลูกสาวที่
อืมมันชอบเพี้ยน
ที่ ที่ที่ ที่ ที่
มันเหมือนประมาณว่าแบบ
หางมันอะ
ที่
ปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงแต่ว่าฉันไม่ได้แบบว่าเรียบไม่ได้แบบว่า หวานแหววอะไรนะปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงแบบเฮ้ยมันแบบ
บ้า
เข้าใจว่ามันไม่ใช่แบบว่าหน้าทะนุถนอมอะ
จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง
เออแบบฉันไม่ได้หน้าทะนุถนอมขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็มาโดะโดะอยู่กลางเวทีนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่เจ๋งเลยนะตอนที่แบบ
ก็ตรงตรงคำว่า
เจ๋งอืม
เดินมาแบบแล้วว่าเสียง
ตรงใจกล้ากับอีกเนาะ
เพราะว่ามัน
เออใจกล้าเออเออ
เออใจกล้า
โน้ตโน้ตคำว่าใจกล้า
อันไหนคะ
ยายสาวใจกล้า
ยายสาวใจกล้า กล้า
ตอนแรกคือ
มันมันลงไม่ไม่
ลงไม่
มันลงไม่
คมอ่ะ
ลงไม่คม
คมอ่ะ
หนูขึ้นไปค้าง
อย่างนั้นก็ขึ้นไปเลย
ยายสาวใจกล้ากระโดดขึ้น
โน้ตเลย
อ่า
บนเวที
เออ โน้ตเดียวพอลูก
ไม่เพราะว่าตอนแรกไอ้
ยายสาวใจกล้า มันมันมันลง
เออ
เออเพราะตอนแรกคือตอนแรกเหมือนแบบคิดว่าหนูอยากจะพยายามให้มันเอื้อนลงมาให้ทันที่มันเป็น
ไม่ทัน
ไม่ต้องลงดีกว่าแค่ร้อง
กล้าแต่มันลงไม่ทัน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แค่ร้องไปเต้นไปก็เหนื่อยตายอยู่แล้ว
สังคมตัด
เออ
เออ
สาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวท
เออค้างเลย
แล้วแอคีตามด้วยนะบอกสาวใจกล้า
ยายสาวใจกล้ากระโดดกระโดด
ยายสาวใจกล้ากระโดด
กระโดด
กระโดด
กระโดด กระโดด
เออ
เออ
อย่างคำควบกล้ำอย่าลืมนะลูกรอเรืออะไรพวกนี้นะกระด่างกระดำอะไรไหล
กระโปรงกระโปรง
เออกระกระโปรงที่ครูเขียนไว้เนี่ยคำควบกล้ำ
กระโป รง
กระตัวอื่นยังไม่เท่าไหร่
มาใส่กระโปรง
เออ
กระโปรงเนี่ยห้าม
อืม
กระโปรง
เด็ดขาด
มันได้ยินชัดอ่ะ
ใส่กระโปรง
มันชัดมาก
ใส่กระโปรง
เออกระโปรง
กระโปรง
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 ดีนะอย่าสะกดผิด
บี
ถ้าเป็นกระโปรงก็ยังดีกว่า
บอดี้
เออ
ครูกุ้ง
กระโปรง
กระโปรงนะ
คะหนูหนูขอถามอะไรอย่างหนึ่ง
เออ
ฮะ
เพราะว่าเมื่อเมื่อคืนหนูฟังไกด์แล้วเขาร้องตรงนี้ว่า
อ่า
เออ เขาร้องตรงนี้ว่าจนเหงื่อไหลหนูเลยไม่รู้ว่าอันไหนคือถูกค่ะ
ไม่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 
เอาต้นฉบับลูก
เพราะหนูลืมต้นฉบับไปแล้วมัน
ก็เอาตามนี้แหละ
คือว่าอันนี้อันนี้มันเป็นอันนี้กุ้งคือเหมือนกับว่าเนื้อมันเขียนมาเป็นอันนี้แล้วแต่บอกให้เอาตาม
origi
ในในเนื้อที่เราให้มามันไม่ได้มีแก้เพลงนี้อะ
เอาใน original สิ
คือเราไม่มีเนื้อให้แก้
เอาเอาตาม original ต้นฉบับลอง
ที่เขาร้องมาเขาร้องว่าไง
เดี๋ยวนะ
ลองตามนี้ป่ะ
เดี๋ยวหาก่อน
เหนื่อยเหงื่อ
เหงื่อไหลไหลร้องเหงื่อไหลหรือเปล่าคะ
เหงื่อไหล
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าเนื้อที่ถามแล้วว่าคือไม่มีแก้เพลงนี้ ก็เลยคิดว่าเป็น
กฐินผ้าป่าทั้งงานวัดงานโย
นุ่มนุ่ม
มาแอวมาฮ้องมาเต้นฟ้อนรำวง
เวอร์ชันนุ่ม
หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาโค้งนวลอนงสามชารำวงตะบึงคอจน
เหงื่อไหล
เหนื่อย
สีสันชีวิตชี
ฮะเหนื่อยหนี
เหนื่อยหนี
เหนื่อยหนี
หนี
ชาวนาชาวไร่
เหนื่อยหนีเหรอ
เหนื่อยหนีเธอฟังเป็นเหงื่อไหลใช่ปะ
เออ
มาแอวมาฮ้องมาเต้นฟ้อนรำวง หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาของนวลอนงสามชารำวงตะบึงคอจน
เหนื่อยหนี
เหนื่อยหนีถูกแล้ว
เหนื่อยหนีลูก
ถูกแล้ว
เหนื่อยหนีลูก
เพราะเพราะว่าเขาบอกไม่มีแก้เนื้อหนูก็รู้ว่าเออมันไม่มี
อืมเหนื่อยหนีค่ะ
ต้องเหนื่อยหนีแหละ
ฉันก็เลยตามนี้มาไง
จะเล่นทำไมเนี่ย
โอเคเอาแบบนี้
นางตีคิ้วโกงตรงนี้ก็ชอบเพี้ยนลูก
นั่งตีคิ้วโกงระเบิดคิ้วจะ
นั่งตีคิ้วโกงขึ้นไปเลยก็ได้
แรงไม่
ชาย
กระโดดไปเลย
พอ
สาวน้อยใจกล้าต้องมาเป็นสาวรำวงนั่งตีคิ้วโกง
ไม่ต้องคิ้วอย่างนั้นก็ได้หรือตบไปเลย
นั่งตีคิ้วโกงคิ้วโกง
เออ มันเป็น upbeat อยู่แล้วที่หนูร้องก็ถูกแล้วลูก
เออ
นางตีคิ้วโกง
ตรงจังหวะเพียงแต่ว่า
อ่าขึ้นไปเลย
ตีคิ้วโกงคิ้วโกง
คิ้ว
คิ้ว
ผ่านไปเลย
คิ้วโกง
ผ่าน
เออ
คิ้วก่อน
คิ้วโกง
ไม่ต้องไถอ่ะ
คิ้วโกง
ไม่ต้องถ่ายอ่ะ
คิ้วโกง
เออ
นั่งตีคิ้วโกงคิ้ว
อ่ะอันอันนี้
ความจริง mix
โกง
ก็ยังไถอยู่
ก็ได้นะ หนึ่งตีคิ้วโกง mix คิ้วอะ
คิ้วโกง
เออ
นั่งตีคิ้วโกง
พอคิ้วอย่างนี้แล้วมันดูไม่ไม่มัน
เอออันนี้อันนี้ เออใช่
เออ
นั่งตีคิ้ว
ย้วยอ่ะ
เออ
เออ
โกง
อันนี้
อันนี้
อันนี้ก็ยังเหมือนกระแทกนิดนึงใช่ไหมที่เธอรู้สึกมันจะน่า
นั่งตีคิ้ว
ต้องเป็น
จะลอยกว่านี้
นั่งตี
นั่งตี
คิ้วโกง
เสียงนี้
เป็นโน้ตเดียวลอยเลย
คิ้ว คิ้วคิ้วโกง
เสียงนี้ คิ้วโกง
คิ้วโกง
อืม
คิ้วโกงี
นั่งต คิ้วโกง
เออ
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 คิ้วโกง
เออ
เสียงนี้
เออยัง
คิ้วโกง
ฉัน
ไอ้ที่นั่งตีลูก
นั่งตีคิ้วโกง
อ่า
เอ อ
เอาสิ
อ่า
แต่เดี๋ยวพอตอนร้อง
พอ
ถ้าตอนร้องแล้วหนูหลุดจะร้องเต็มแต่โน้ตก็
อาล่าแหลมหน่อยได้ไหม
อะไรอ่ะ
ต้องเป็นแต่ว่าร้องได้นะอันนี้มันแค่นี่เฉยๆปกติ
ตะเกียบมันแบบว่าเหมือนผ่านๆไปอะว่าพอเขาใส่ตรงปั๊บปั๊บแบมแบมมาดีนะตอนนั้นอะ
เดี๋ยวมาไปประเทศ
ใช่
ใส่กันลองปั๊บปั๊บแบมแบมไฟสลัวมัวเหมือนคืนเดือนแรม
ดี
อาราอาแรม
เอาราเยอะๆอา
อาราอาแรม
รา
รอลิ้นเยอะ
อาแรม
รอเยอะ
ถ้าถ้าเทียบกันระหว่างรากับแรมเนี่ยราจะกว้าง
ๆไฟ
เหมือนกัน
กว่าแรม
ไฟ
ไฟสลัวมัวมันคืนเดือนแรมอาราอาแรมอยู่บนฟลอร์
ขอแบบว่าเป็นเป็นบ้านๆด้วย
อาราเออ
อาราอาแรม
เอออย่างนั้น
บนฟลอร์
ให้สลัวมัวมันคืนเดือน
อารา อาแรม
อ่ะไฟไฟ
แรม อาราเลย
อาแรมไฟสลัวมัวมันคืนเดือนแรมอาราอาแรม
ไฟ
เอ
อยู่บนฟลอร์เต้นร
อ เต้นร
เออ
ำเต้นร
เออ
ำเอ
ำ
อเอางี้เอาจิกจิกหน่อยจิกจิก
เต้นระรำ
เออ
รำคำขบกันลำ
หนึ่งตีคิ้วโกงอีกทีดิ
นั่งตีคิ้วกองคิ้วกอง
นั่งตีคิ้วเออ
นั่งตีคิ้วกอง
อ่ะอีกที
เอ่อ
นั่งตีคิ้วกองคิ้วกอง
นิดนิด อันนี้ก็ไม่ผ่าน
เอาเอาสิ
คิ้วโกง
นะ
คิ้วก่อน
คิ้วนั่งตีคิ้วกอง
อ่ะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ไม่ไม่แตะคิ้วไม่ใช่คิ้ว ไปเลย ตัวไป
ผ่าน
นั่งตีคิ้วกองคิ้วกอง
ว่า ไอ
ใช่
หนังเตคิ้วกอง
เออ
อ่า
คิ้วกอง
อ่า
คิ้วกอง
เออคิ้วคิดเป็นคิ้ว
หนังเตคิ้วกอง
อ่าแตะไปอ่ะแตะผ่าน
คิ้วคิ้ว
แบ
นั่งตีคิ้วโก
ดีแล้ว
มันมันจะได้ไม่เป็นคิ้วไง
อ่า
อย่างเดียวแค่
เก็บผ้าบ้านๆไว้เก็บผ้า
บ้านบ้าน
ผ้าที่แบบว่า
เมื่อกี้ชอบ
เอิร์ธทำเคทำเนี่ยไอ้ทำให้ดูเลยเนี่ยพวกเนี่ยบ้านๆเนี่ยเนี่ย
นั่งรอ
ก็คือว่า pattern pattern ที่ที่ที่ blocking มาใช่ไหม
blocking ก็ก็ทำ
แต่ว่า
แต่พอช่วงที่หลุด blocking อ่ะ
เราก็
ก็ต้องมีพออย่างนี้ปุ๊บเสียงมันจะมาตามมาเมื่อกี้มาเป็นหลายๆดอกเลยที่ครูฟังด้วย
เพราะไม่งั้นมันจะดูแปลกเพราะท่ามันสวยมาเราก็จะปั้นคำตามตามท่าไง
นะ
ดีแล้ว
ดี
ค่ะ
เลิศ
อีกอันนะ
ไม่ไหวแล้ว
จริงๆเมื่อวานก็ดีเลยแต่จริงๆที่ท่าคุณละที่คุณรักพูดนะเสียงมันก็เลยออกมา
ไร ไร
ไม่
ก็นี่ไงต้องมาแก้วันนี้
เอาพี่เคอยู่บนนั้นนานแล้วเหรอ
กูเป็นคนรักษา